จะเลือกใช้แบบไหนดีระหว่าง LineOA กับ Line Open Chat สวัสดีค่ะวิวนะคะ ที่ปรึกษาด้านการใช้งาน LineOA ค่ะ กดติดตามไว้จะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆนะคะ
เริ่มกันที่ LineOA ก่อนนะคะสำหรับ LineOA ค่ะเขาจะมี list เมนูตรงนี้นะคะ ให้ลูกค้าเนี่ยสามารถที่จะกดเข้ามาได้นะคะ ซึ่งแต่ละหัวข้อค่ะเขาจะสามารถใส่ action ลงไปได้นะคะ เดี๋ยวจะลองกดให้ดูนะคะ อย่างแรกเลยกดที่สั่งอาหารนะคะ หลังจากที่กดไปค่ะเขาจะมีข้อความเด้งมาให้เราเลยนะคะ เป็นเหมือนข้อความตอบกลับอัตโนมัติเลยนะคะ ทุกคน หรือนะคะ กดที่สินค้าอื่นๆนะคะ เขาก็จะเด้งเป็น card message นะคะ แต่ละหัวข้ออย่างเงี้ยมาให้เราสามารถที่จะเลือกได้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นข้อดีที่ว่าลูกค้าเนี่ย อยากรู้อะไรเขาสามารถคลิกอ่านได้ด้วยตัวเอง เราไม่ต้องเสียเวลามานั่งให้ข้อมูลนั่งตอบนะคะ เขาสามารถที่จะกดอ่านต่อตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วแต่ละว่าเราจะให้ลิงก์ไปที่ช่องทางไหนนะคะ หรือลองกดที่คอร์สลดไขมันนี้หลังจากที่กดลงไปนะคะ เขาก็จะพาเราไปยัง Facebook นั่นเองนะคะ ตรงนี้ก็จะพาไปยัง YouTube นะคะ หรือถ้าลองกดที่แชทกับเรานะคะ ระบบก็จะตอบกลับอัตโนมัติมาให้เราแบบนี้เลยค่ะ ว่าเราเนี่ยต้องการจะถามข้อมูลด้านไหน หรือว่าเราจะใส่ข้อความอย่างอื่นไปก็ได้นะคะ ข้อดีก็คือสามารถจะให้บอทเนี่ยสามารถตอบแทนเราได้เลย เดี๋ยววิวจะลองส่งสติกเกอร์ไปนะคะ อ่ะ ปึ๊บเขาก็จะตอบกลับมาอย่างนี้แบบทันทีเลยนะคะ ก็สะดวกกับพ่อค้าแม่ค้ามากๆเลยนะคะ นอกจากนั้นนะคะ ก็ยังมีในส่วนของข้อความนะคะ ที่สามารถตั้งค่าได้ก็คือข้อความทักทายเพื่อนใหม่ตรงนี้นะคะ เวลาที่ลูกค้าเนี่ยเขาทักมาหาเราเนี่ย add มาครั้งแรกเนี่ยระบบก็จะส่งข้อความทักทายเขาไปอย่างเงี้ยแบบอัตโนมัติเลยค่ะทุกคนซึ่งสะดวกมากๆเลยนะคะ เป็นการสร้างความประทับใจเมื่อแรกพบนะคะ นอกจากนั้นค่ะเรายังสามารถ broadcast ข้อความนะคะ broadcast ข้อความเนี่ยจะส่งไปแบบ1ต่อ1นะคะ คือเป็นการส่งส่วนตัวหาผู้ใช้ลูกค้าของเราแต่ละคนนะคะ มันสามารถส่งได้พร้อมกันหลายคนโดยที่ส่งไปแบบ1ต่อ1เท่านั้นนะคะ นอกจากนั้นลูกเล่นก็ยังมีคูปอง เราสามารถทำคูปองหรือว่าให้บัตรสะสมแต้มให้กับลูกค้าได้ด้วยนะคะ ก็สะดวกมากๆนะคะสำหรับ LineOA นะก็เหมาะกับสินค้าที่แบบว่า มี 1 ชิ้น 2 ชิ้น 3 ชิ้นสินค้าไม่เยอะนะคะ สินค้าไม่เยอะแต่สต็อกเยอะวิวแนะนำว่าควรจะใช้เป็น LineOA นะคะ ในส่วนถัดไปถ้าใครนะคะที่มีสินค้าอย่างละ 1 2 ชิ้นแต่มีหลายรูปแบบนะคะวิวแนะนำให้ใช้เป็น Line Open Chat นะคะ ต่อกันที่ Line Open Chat นะคะทุกคนซึ่งจริงๆ Line Open Chat เนี่ยทุกคนสามารถที่จะใช้งานได้นะคะแล้วก็สามารถที่จะใช้งานได้ฟรีด้วยนะคะ เป็นฟังก์ชันพิเศษของ Line นั่นเองนะคะ วิธีการก็คือให้เราเข้าตรงหน้าหลักตรงนี้นะคะ หลังจากเข้ามาที่หน้าหลักแล้วสังเกตตรงคำว่าบริการค่ะ จะมี Line Open Chat อยู่ตรงนี้นะคะ ให้เราคลิกเข้าไปได้เลยค่ะ ซึ่งข้อดีของการมี Line Open Chat นะคะ อยู่ที่ถ้าเรามีสินค้านะคะ อย่างเช่น วันนี้เราอยากเข้ากลุ่มสำเพ็งนะคะ เราสามารถ search หาได้เลยนะคะ ว่าสำเพ็งมีกลุ่มไหนให้เราเข้าบ้างนะคะ ก็จะมีให้เลือกเยอะมากเลย คือลูกค้าเนี่ยผู้ซื้อเนี่ยสามารถที่จะ search ได้เลยนะคะ แล้วอยากเข้ากลุ่มไหนก็ไปขอเข้าร่วมกับกลุ่มนั้นนะคะ แล้วก็คนที่เป็นแอดมินหรือคนที่เป็นคนสร้างกลุ่มอะค่ะก็สามารถเลือกได้ว่าจะอนุมัติให้คนนี้เข้าไหมหรือว่าจะตั้งค่าได้ว่าให้ลูกค้าสามารถ search เราเจอได้ไหมหรือจะเป็นกลุ่มที่แบบว่าเราส่งลิงก์อย่างเดียวนะคะ เดี๋ยววิวพาไปดูตัวอย่างของกลุ่มที่วิวสร้างเอาไว้นะคะ เราสามารถตั้งค่าได้เลยว่า เราจะให้เขาเข้าได้อัตโนมัติ หรือเราต้องเป็นคนอนุมัตินะคะ ข้อดีอย่างนึงก็คือทุกคนเห็นรูปพื้นหลังไหมคะสำหรับรูปพื้นหลังนะคะ เรา สามารถตั้งค่าเป็นรูปอะไรก็ได้แล้วแต่เราเลยนะคะนี่วิวก็ตั้งเอาไว้นะคะว่าสินค้าสามารถดูย้อนหลังได้เท่าไหร่คือมีอะไรอยากแจ้งเขาสามารถตั้งค่าเป็นรูปพื้นหลังได้เลย อันนี้ก็สะดวกแล้วก็ดีมากๆเลยนะคะ ที่สำคัญนะคะ กลุ่มนี้นะคะสามารถรองรับสมาชิกได้ถึง 5,000 คนเลยนะคะทุกคน แล้วก็สามารถเพิ่มโน้ตเพิ่มรายละเอียดต่างๆ เข้าไปได้คล้ายๆกับ LINE Group นะคะ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งของเขาก็คือนะคะ เราสามารถตั้งค่าบอทได้นะคะ คือตรงนี้เลยนะคะ กดตั้งค่าเข้าไปเพื่อให้บอทเนี่ยสามารถคัดกรองได้ว่าข้อความที่ส่งมาเนี่ยสมควรจะถูกลบออกไปไหมเป็นข้อความที่อนาจารหรือเปล่า หรือว่าไม่เกี่ยวข้องกับกลุ่มเราหรือเปล่านะคะ ก็สามารถที่จะตั้งค่าตรงนี้ได้นะคะ แล้วก็สามารถที่จะเพิ่มในส่วนของสมาชิกผู้ดูแลนะคะ ได้ด้วยนะคะ นี่ว่าใครเป็นสมาชิกนะคะ หรือเราอยากจะโอนสิทธิ์จะตั้งค่าให้ใครสามารถลงข้อมูลในกลุ่มได้บ้าง ก็สามารถที่จะทำได้นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ ใครนะคะที่มีสินค้า 1 ชิ้น 2 ชิ้นแต่หลายแบบนะคะ Line Open Chat เนี่ยก็จะเหมาะกับสินค้าประเภทพวกนี้ค่ะ